โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย ตอนนี้เราอยู่ใน map map มันชื่ออะไรก็ไม่รู้อะไร มัน คือมันเป็น map ภัยพิบัติอะนะทุกคน ก็คือผมก็ลองเล่นไป สองสามตาแล้ว อันเนี้ยผมได้ ได้ ได้จำได้ว่าคือผมเคยเล่นนานแล้วแหละ ก็บอกว่า map เนี้ยเป็น map ที่มานานแล้ว แต่ว่าคือผม ไม่ได้เล่นในสมัยที่ Roblox มันที่ไอ้ map เนี่ยมันอัปเดต map มันขึ้นมา ผมเคยแค่ ผมเคยแค่อย่างเดียวก็คือ เคยมาเล่นแบบนี้ตอนที่ Roblox มันเปลี่ยนเปลี่ยนปุ่มกระโดดแล้ว เปลี่ยนปุ่มกระโดดเป็นปุ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมที่ผมคลิกอยู่อะ เนี่ยทุกคนดูดิ แล้วคือผมภัยพิบัติเมื่อกี้มันเป็นภัยพิบัติภัยพิบัติพายุใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วสุดท้ายอ่ะภัยพิบัติพายุเนี่ยมันแรงมากทุกคน แรงจนกระทั่งแบบไม่ไหวเลยอ่ะ <laughs> ผม หัวโล้น หัวโล้นแล้วก็ไม่มีแขน มันทรมานมากเลยนะท่านผู้ชม อุ้ยอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ นี่นี่นี่เราจะอยู่กับเขาไปด้วยกัน ผมเชื่อในตัวของเขาอ่ะ เขาจะไม่สา สามารถทำให้ผมผิดหวังได้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ผมเลือดลดได้ไงผมยังไม่รู้เลย หรือว่าเกิดจากการกระโดดว่ากระโดดแบบนี้มันเสียเลือดด้วยนะเวลาตกอ่ะ โอ้ no นี่มัน นะ หมายความไง ภัยบัตินี้ ถ้าเขาขึ้นที่สูงแสดงว่ามันต้องมีลาวา ผมเชื่อ โอ้ น้ำ จึ๊บ จึ๊บ นี่ นี่กระโดดเหยียบหัวเรื่อยกระโดด กระโดด นี่ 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 เออ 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 เอา เอาเข้าไป เฮ้ย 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 เอโย เอโย อ่ะ อ่ะ ยังไม่อยากจมน้ำ ยังไม่อยากจมน้ำ ด้วยด้วย อ้า เออ ไม่นะ แขนพิการเรา จะมีใครรอดบ้างไหมเนี่ย ฮะ ไม่มีใครรอด คือมันต้องเลือดเต็มมา มันถึงจะรอด แล้วคือตอนนั้นผมไม่รู้ผมไป โดนอะไรมา ผมถึงเลือดเหลือน้อย ก่อนเราจะ แปะ ไม่รู้สิแบบนี้ แบบเก่ามากเลยอ่ะ ก็ ตอนนี้ แบบอะไรนั่นแบบ อืม แบบนี้เหรอ บายเลสโกโลสเกตอะ ให้คนมันขึ้นไปอะ ให้มันขึ้นไป รู้แค่อย่างเดียวว่าเราจะอยู่ตรง กดปุ่ม กด กด มันกดแล้วมันได้อะไรไหมอะ มันกดแล้วมันได้อะไรไหมอะ หรือต้องขึ้นไปข้างบนมันถึงจะมีอะไรให้กดหรือเปล่า โอ้ ไปเลยจรวด โอ้ยตก อ่าเฮ้ย หลบให้มันมาทางอ่า เออเออ ก็หลบ ช่วยด้วย มันมาทางนี้เหรอเอา ช่วยด้วย ต้องการความอบอุ่น อ่า โอ้ว้าว อืมถ้าอยู่นี่เลือดจะไม่ลดสินะ เฮ้ แล้ว เราจะอยู่นี่ไปอีกนานหรือไหม เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ จึ๊บเอิมเมื่อกี้ทำไงอ่ะ โอ้ว้าว รอด กระโดด วิชากระโดด วิชากระโดด กระโดดโอโน โอโน โอ้ ไม่นะเรากำลังตาย ต้องห้ามตกเด็ดขาด หืม ไม่อยู่ในบ้านปลอดภัยกว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันมันร้อนเหรอ นี่มันอากาศอะไรกัน ถ้าอยู่ในนี้มันจะตายเหรอ หรือไง โอ้ my god sandstorm มันกำลังฆ่าพวกเรา พิชาหลบ เฮ้ยเดี๋ยว พายุทรายเข้าบ้าน โอ้แย่ อยู่ไม่ได้ อยู่ในบ้านต่อเลย พวกนั้นอ่ะ อยู่เลย อยู่เลย ไม่ต้องออกมานะจ๊ะ โอ้ มัน happy home ของจริงแล้วเนี่ย จะมีใครตายไหมเนี่ยแบบนี้ โอเค โอเค มีแล้ว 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 โอเค มันมี มันต้องมีแล้วแหละ เออ บ้านเป็นอย่างนี้มันต้องมีแล้ว โอ้ อยู่หลังสิ่งของเขาไว้แล้วเราจะรอด โอ้ ว้าว ว้าว happy home ไม่เหลือ ไม่เหลือ home เลย นี่ หาที่สูงๆกระโดดลงไปข้างล่างแบบแปะแบบนี้ กระโดดก่อนที่ อือเฮ้ย รีบกระโดดก่อน รีบกระโดด โอ้ my god รีบ reset ตัวเองก่อน ไม่งั้น ไม่งั้น map ต่อไปเราตายแน่ มันจะพาเราไปใช่ไหม หรือว่ามันจะไม่พา ไม่ มันไม่พาเราไป ไม่ มันไม่พาเราไป อู้ โอ้ย ระหว่างนี้ออกกระโดด ไม่มีอ่ะ อ้าว โย ไม่เอาโว้ย นึกว่าของฟรี แต่ลืมไป ของฟรีไม่มีในโลก เพื่อนขอยืมหัวในกระโดดหน่อยได้ไหม ไม่ได้ยังไม่ดูอย่าเพิ่งไปดูเราจะ ขอยืมหัวนายกระโดดลงข้างล่างหน่อยได้ไหมแบบเนี้ย เออ เด อู้ โหลดช้าซะด้วย กลายเป็นว่าเราไม่ได้เล่นเลยอะ เอ้ขอยืมอยู่บนหัวหน่อย เฮ้ เฮ้โอ้โอ้ย มันตัวอะไรวะเนี่ย ทำไงวะ โปรแฮกเกอร์หรือว่ายังไง ตัวโคตรสูงเลย โอ้ พูดสีพูดนะฮะ ลัคกี้มาส หมายความว่าไง โอ้โหเราต้องไปกับคนนี้เลย โปวะเนี่ย เออติดติด ดูจากลักษณะมันน่าจะ อืม โอ้เอาสายสโตมอย่าอยู่ในบ้านนะทุกคนสายสโตมมันจะพัดพวกแกตาย อ่า sandstorm กระจอก ดูพวกนั้นสิ พวกนั้นกำลังติดอยู่ โอ้โน หนีเลย พายุทรายมาแล้ว ป้า ลืมไปนี่หว่า ห้ามอยู่บน ห้ามอยู่บน บนสิ่งของหรือ หรืออย่าอยู่ใกล้สิ่งของไม่งั้นมันจะพัดเราตาย เราจะต้องทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ฮะ ฮะ เฮ้ย อยู่ด้วย ฮู้ฮู้ อยู่ด้วย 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 แย่ แคปหน่อย ท่าเท่ดี เออ เอาใหม่ เอาใหม่ เออ ต้องท่าแบบนี้ เท่ ยืน ยืนเป็นสามบุรุษกล้ามตูด ตื่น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 ลันลีละไอ้มันไอ้มันเอ้ย เอ้า มีคนมายืนเป็นเพื่อน <laughs> นี่ แก๊ง แก๊งอะไรวะเนี่ย เอิ่ม โอเค เราควรจะแคปชื่อเขาไว้ดีไหม เผื่อจะลองขอเขาเป็นเพื่อน คนนี้แล้วหนึ่งคน แล้วก็คน โอ้ย คนนี้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งคน แล้วก็เบคอนเมื่อกี้อยู่ไหน อันนี้ อีกหนึ่งคน ครบ ครบตี้ครับพี่น้อง ไปรีเซ็ตตัวก่อน เดี๋ยวมันไม่ให้ไป เร็วรีบมาก่อน รีบมา โอเคทัน ทันได้ไหม โอเคทัน อะไรเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกเหลือเกิน ถ้าเราอยู่กับน้ำเราจะรอด นายเชื่อใช่ไหม โอ้ บริษัทโรบอก แต่ไม่ยอมอาจจะอยู่กับน้ำพุ น้ำพุคือสิ่งที่เราจะอยู่รอดไปกับมันได้ เพราะมีน้ำว่าทั้งชีวิตแล้วก็ เอิ่ม แมปสูงขนาดนี้ไม่รู้ถ้าน้ำท่วมมาจะทันหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอกมั้งแบบน้ำท่วม โอ้ยฝนกด เออผมก็อยู่ด้วย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นนะ เฮ้ย มีแมปใต้ดิน อุ้ย โคตรเท่ ฮัลโหลฮัลโหลวอหนึ่งเรียกวอสอง เอิ่ม แคทเกมอยู่ เออ ตีป้อม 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 เออ ตีป้อม ตีป้อม ตอนนี้เราอยู่ในที่ลับ ไหน เป็น เป็นบริการคอย คอยเฝ้า คอยเฝ้าดู ดูก่อนที่มี มีใครแอบเข้ามาหรือเปล่า เฮ้ย เอ็งอะเป็นใคร ดูบัตรดิ โอเค ไปได้ อืม ฝนกด ถ้ามีใครเข้ามาเพิ่มก็ดีแล้ว เราเข้ามาในนี้ดีกว่า โอ๊ย ฝนกดเป็นพิษ นั่งแคทเกมดีกว่า อู้ นายทำอะไรกัน เตะ โอ๊ย เตะ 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 ขอกินแอปเปิลหน่อยได้ไหม เอาท่ามาสิ เรามีแต่ทับ อีแดน ทับ อีแดน เอ้ย รีบออกไปสิ ฉันจะดูท่าเต้น <laughs> เอ้ย เอ้ย เออ เอ้า ตายเรียบร้อยครับ ไม่ทันแมปแน่นอน ไม่ทันแน่นอน เอ้ย มันทันได้ไงวะ เอ้า เอ้า รีเซ็ต เรียบร้อยดิ ขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นไปข้างบน โอเค ลงเถอะ ไปไป ลง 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 ลงให้หมด ลงให้หมดทุกคน ทุกคน ลง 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 มายืนหน้าบริษัท <laughs> มาดูชะตากรรมของบริษัทนี้กันว่าเขาจะรอดหรือไม่รอด เรียบร้อยครับ กระจกเริ่มปลิว กระเบื้องเริ่มหาย มีคนไทยด้วย เอ้ย ต้องทับอีแดนรอ เออ นี่ มีความสนุกกับกับพายุทราย มีความสนุกกับพายุทราย ท่านี้ได้นะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเต้นโยโยเต้นเต้นให้พายุมันหายเต้นให้พายุมันหาย นี่เต้นท่าแอโรบิกเต้นท่าแอโรบิกแล้วมันจะทำให้เรา เรานั้นชีวิตแจ่มใสและ และบ้านก็จะไม่หายไปเห็นไหมทุกคนดูโอ้บ้านบ้านก็สมบูรณ์ เฮ้ยทุกคนดูดิบ้านสะอาดมากทุกคน ทุกคนบ้านสะอาดมาก โอ้ ว้าวทุกคนบ้านสะอาดมากเลยอ่ะ ดูบ้านนี้สิ โอ้บ้านนี้สะอาดมากเลยอ่ะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเออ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  ไม่มีที่ให้พวกเราอยู่แล้วบ้านที่พวกเรารวมรวบรวมเงินซื้อ ห้าสิบล้าน เนี่ยพอจะมีเงินไหม อ๋อฉันลืมไปนายล่ะมีเงินอีกไหมอ้าวเฮ้ยมันเหลือกันแค่สามคนเนี่ยนะ ไม่นะแล้วพวกเราจะซื้อบ้านมายังไงอ่ะ สามเดือนต่อมา โอ้ย พวกเราก็ทำการรวบรวมเงินมาฉลองปาร์ตี้กันนะ เพื่อ ลืม ลืมความทรงจำแย่ๆอย่างเช่นบ้านห้าสิบล้านหายไป นายก็ว่าไงเพื่อนมันน่าเศร้าใช่ไหม
ฉันก็ว่าน่าเศร้าเหมือนกันนะ
โอ้ย มันไม่น่าเศร้าหรอกเพื่อน แต่มันโคตรน่าเศร้าเลย
ฉันไม่รู้อะแต่ฉันเพิ่งเข้าแมปมา
นายเพิ่งเข้าแมปมาหรือนายเข้ามานานแล้วอ่ะ
ฉันไม่รู้
นายบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันไม่ได้รวบรวมเงิน
อ้าว แล้วเงินอีกห้าล้านนี่ของใครอ่ะ
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว ไงเป็นงี้อ่ะ มันไม่ได้ช่วยเหรอ
ใช่
แล้ว ถ้านายไม่ได้ช่วย แล้ว เงินห้าล้านเป็นของใคร
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้
หรือแกแอบขโมยเงินมา
ฉันไม่ได้ขโมยนะ ตอนตอนมีคนหลับฉันก็แค่หยิบเอง
ไอ้บ้านะมันก็ขโมยเหมือนกันโว้ย
มันไม่เหมือนกันนะ
เออตาย ไม่ มันอยู่ไหน นี่ไงแก แก ทำไมแกถึงเป็นคนอย่างนี้ ฉันไม่รู้ ว้า ทำไมฉันตกแมปตายล่ะ เฮ้ย แล้วฉันตกแมปตายได้ไง เออ โว้ โอ้ว้าว โอ้ว้าว นี่ก็ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วนะ เราได้รวบรวมเงินซื้อมาบ้านหลังนี้ยี่สิบล้าน โอ้โห มีไฟด้วยไม่รู้ เป็น เป็นเสียเลือดเปล่า โอ้โห ไม่เสียเลือดด้วย นี่ใคร นี่ใครเป็นคนลงทุนซื้อเตาอบนี้เนี่ย โอ้ ฉัน ฉันเป็นคนซื้อเอง โอ้โห นายนี่มันลงทุนดีจ้าเหลือเกิน เดี๋ยว แล้วคน คนที่พูดเมื่อกี้อยู่ไหน ไม่ เขาหายไปไหนอ่ะ เราต้องไปดูห้องหลังคา ว้าว นี่ไงคนพูด เจอแล้ว ใช่ ฉันเอง อู้ นี่ใครลงทุนซื้อเนี่ย อืม นายหรือเปล่า ไม่ ไม่นายหรอ ไม่ อืม โอเค ไปแล้วอ่ะ โอ้ ว้าว อุ้ย นี่ลงทุนซื้อบ้านหลังคาแบบนี้มาเลยเหรอ
ฉันไม่ได้ซื้อบ้าน ฉันไม่ได้ซื้อหลังคานะ
แล้วใครซื้อ
ไม่มีเลย
แล้วมัน มันเป็นแบบนี้ได้ไง มันต้องมีคนซื้อสิ
ใช่ มันอาจจะต้องมีคนซื้อ แต่นี่มันไม่ต้องซื้อ
เขาให้ฟรีมาเหรอ
เปล่า เขาไม่ได้ให้ฟรี อุกกาบาตเพิ่งหล่น หล่นทางหลังคา
ฮะ อุกกาบาตเหรอ
เออ มันก็ไม่เชิงอุกกาบาตนะ มันเป็น มันเป็นแบบภูเขาไฟปะทุ
อุ้ย อุ้ย อย่างดีเลย อุ้ยนี่มันก้อน ก้อน ก้อนอะไรเนี่ย สีเหลืองๆ โอ้ย สระน้ำ สระน้ำเย็นสบาย อ่า เย็นสบาย โอ้ย สระน้ำนี่มันเย็นซะเหลือเกินน่ะ โอ้ สระน้ำ โอ้ย เออ อืม นี่มันสระน้ำที่เย็นมากเลย เออแช่ออนเซ็น ว้าวว้าว เดี๋ยวข้างหน้านี่มันอะไรนะ ไอ อะไรเนี่ย What happened to you in sub อ่านไม่ออกอะไรเนี่ยแปดสิบ Robux อีกแล้ว Save the day Red Apple Last Firm คือมันซื้อไปทำไมอ่ะ เฮ้ย เดินเดินเก๊กเดินเก๊กเหรอเก๊กเหรอเฮ้ยไททัน นี่มันไททันหกสิบเมตร ไปเลยพวกเราลุมฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน มันอยู่บนนั้น เฮ้ยเฮ้ยเจ้ยเจ้ย นี่ตัดขา ขั้นแรกก็ตัดขามันไปแล้วแม่ตอนนี้มัน มันกำลังพยายามตะ ตะกะตะมันพยายามขยับตัวอยู่อะ มานะโว้ย มานี่ ฮะ Metal Server โอเคไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน ไม่สนแล้วไททัน ขอแค่รอก็พอ เพราะว่าที่นี่คือบ้านที่เรารวบรวมซื้อกันหลัง ห้าหมื่นนะ นี่ก็เป็นที่สะสมนะอันนี้คือหาไว้ได้แล้วนะคือถ้าถ้าเกิดว่าพังคือพังเลยนะทุกคนนี่แล้วก็เก็บรักษาไว้ดีไม่มี ไม่ไม่มีอะไรหล่นลงมาทำให้ เออโอเคทุกคนไม่ต้องสนใจนะเออก็ก็มี โอเคแล้วมันก็มีนี่ดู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 เห็นไหมเราเก็บสะสมไว้ดีนะทุกคนไม่ต้องไปสนใจนะทุกคนอันนี้แค่ลายบ้านเฉยๆนะทุกคนนี่เราก็เก็บสะสมไว้ดีมากเลยนะเนี่ยเนี่ยดูดิ นี่ดิคนนี้เขามองมองพรมสีแดงอยู่เขาน่าจะ ชอบสีแดงนะ และนี่ก็คือเอิ่ม โต้คลื่นที่ ไม่มีวันหายไป ทุกคนไม่ต้องสนใจนะไม่ต้องสนใจ ผมบอกนะนะไม่ต้องสนใจเพราะว่าอันนั้นมันลายบ้านอืม นี่อันนี้คือลายหายากนะทุกคนไม่ไม่ ไม่คือคือไอ้ที่เหลือก็หายากแหละแต่ว่ามันมีหลายอันใช่ไหมแต่อันเนี้ยมีแค่สองมีแค่ สองอันนี้นะครับแล้วก็ไม่มีลายอื่นด้วยนี่นี่นี่ นี่ เย้ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอเพียงแค่เท่านี้แหละบาย